สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับก่อนที่ท่านจะฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตด้วยครับให้ทุกคนนั้นแชร์ออกไปเพื่อเป็นสะพานบุญและก็บอกกล่าวกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหรือว่าพ่อค้าประชาชนทั่วไปที่ยังไม่มีความรู้นะครับเพื่อ ว่าท่านนั้นนะครับอ่าทำมาค้าขายอยู่หรือว่าไปพบกับเงินทอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วเกิดไปเจอเหรียญนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางเรานั้นยินดีประเมินราคาให้สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่าหลักพันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะนะครับให้ทุกคนนั้นนะครับตั้งใจ ฟังรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับในส่วนของเหรียญที่นักสะสมเขาเล่นหากันและก็ตามหากันนั้นเป็นอย่างไรนะครับทุกท่านครับเหรียญเนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นหลากหลายข้อความและก็หลากหลายความรู้หลากหลายข้อมูลกันนะครับหลายท่านนั้นเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็นะครับยังไม่มีความรู้ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะนะครับในการทำคลิปวิดีโอของช่องรับซื้อเนี่ยนะครับอ่าเป็นการเรียกยอดวิวหรือเปล่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับมีมากมาย นะครับเกิดหลายคำถามนะครับแต่ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะให้ข้อมูลนะครับที่ถูกต้องและขายได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Siam Channel ประเมินราคาให้ขอแค่ทุกท่านนั้นตั้งใจฟังคลิปที่ผมบรรยายในคลิปนี้ให้ดีๆถ้ามีติดต่อและขายได้ที่สำคัญนะครับทางเราไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับท่านไม่มีโอกาสเสียเงินอย่างแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลที่ผมจะพูดถึงนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะนำมาอธิบายและก็มาบอกกล่าวในคลิปวิดีโอนี้เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งมีราคานะครับหน้าเหรียญนั้นอยู่ที่หนึ่งบาทเท่านั้นครับ สำหรับเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทนั้นก็ผลิตออกมามากมายหลายพศนะครับก็มาเปลี่ยนถ่ายกันเมื่อสมัยรัชกาลที่สิบนะครับอของเรานะครับที่มีการเปลี่ยนถ่ายนะครับก็นะครับทำให้หลายๆคนนั้นเก็บสะสมกันนะครับในส่วนของปี หกสิบ เป็นปีสุดท้ายนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่ว่านะครับทุกคนครับท่านเข้าใจไหมครับว่านะครับเหรียญในตลาดนักสะสมเนี่ยเขามีการเล่นหากันมากมาย บางคนก็เล่นกันแบบที่เขาเรียกว่าพระเศียรตรงหลายหลายท่านนั้นนะครับถามผมเข้ามาว่าอาจารย์พระเศียรตรงนั้นเป็นอย่างไร อยากจะเห็นตัวอย่าง อะไรอย่างนี้นะครับมีมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะฮะสำหรับเหรียญพระเศียรตรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีข้อมูลหรือว่านะครับยังไม่มีความรู้นะครับแต่เอาเถอะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไปพบเจอนะครับเหรียญปีพศนะครับ สำหรับปีพศนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอปีพศนะฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านั้นมีราคาแล้วนะครับ มีราคาซื้อขายนะครับสำหรับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นมีด้วยกันอยู่สองราคาเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นผลิตออกมาสองบล็อกด้วยกันหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นมีราคา นะครับมีราคานะฮะแต่ว่านะครับที่เป็นราคาสูงที่สุดในขณะนี้ที่ทางเรารับซื้อเนี่ยนะครับก็คือปีนี้ครับ นะครับในส่วนของปีนี้นะครับใครมีเหรียญปีนี้เนี่ยนะครับคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยขอความกรุณานะครับทุกคนตั้งใจฟังผมให้ดีผมสื่อถึงเหรียญอะไร อย่างไรถ้ามีขายได้นะครับถ้าไม่มีขออนุญาตไม่รับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนะครับที่ผมจะมาพูดถึงคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่นะครับนะฮะถ้าท่านมีเหรียญนี้มีโอกาสลุ้นเลย นะครับมีโอกาสลุ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ในมือแล้วมีโอกาสลุ้นเลยนะครับเก็บมาเยอะๆนะครับแล้วสังเกตตามที่อาจารย์สยามแนะนำนะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับทำไมถึงมีราคาเดี๋ยวครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่า ขบวนการผลิตหรือว่าข้อมูลการผลิตเนี่ยสูงถึงนะครับหกร้อยหกสิบล้านสามแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญโอ้โหนะฮะหกร้อยกว่าล้านเกือบ หนึ่งพัน ล้านหาไม่ยากใช่ไหมครับแต่ผมต้องบอกว่ามันยากโคตรๆเลยนะครับในส่วนของนักสะสมก็หาเหรียญอะไรกันนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับเป็นปีเปลี่ยนถ่ายครับเปลี่ยนถ่ายอะไรครับคือเปลี่ยนถ่ายนะครับในส่วนของพระเศียรครับพระเศียรก็คือลักษณะแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายพระเศียรนะครับหรือว่าภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งนะครับอ่าเปลี่ยนให้ดูเหมือนปัจจุบันมากที่สุดก็คือในขณะนั้นพระองค์ท่านจะเป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้นะครับนะครับแล้วก็นี่เป็นรุ่นเก่าๆเลยนะครับปีห้าหนึ่งนะครับผลิตออกมาหกร้อยหกสิบล้านนะครับทำไมถึงแพงทุกคนจำอย่างนี้นะครับจำอย่างนี้เลยนะครับตามที่ผมจะแนะนำนะครับเพียงแค่เหรียญของคุณนะครับฟังให้ดีนะครับเพียงแค่เหรียญของคุณนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับด้านหลัง แต่ด้านหน้าเนี่ยนะครับด้านหน้านี่คือส่วนที่จำเป็นนะครับหน้าเหรียญของคุณต้องเป็นพระเศียรใหญ่ ในปัจจุบันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เท่านั้น ว่ากันว่านะครับบางท่านนั้นบอกว่ามีการพบเจอกันแต่เจอได้น้อยมาก ก็เนื่องจากว่าไม่ได้มีการผลิตออกมาแบบล้นหลามอย่างนี้นะครับตามข้อมูลนะครับที่เราได้รับกันนะครับเราเลยอยากจะได้เช่นกัน นะครับให้ท่านจดจำนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับด้านหน้าให้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้เป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้นะครับนั่นแหละฮะเหรียญที่ที่เราตามหาอยู่ที่เรารับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับอาจารย์มีราคาไหมไม่มีนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ยฮะท่านลองสังเกตดูนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่ากันเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีขนาดยาวขนาดนี้นะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยผมให้ดูอยู่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่าขนาดใหญ่ยังไงนะฮะท่านสังเกตอย่างนี้ขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับถ้าถ้ารุ่นเก่านี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ใช่ไหมฮะตกที่ประมาณเนี่ยฮะ นะครับประมาณไม่ไม่ไม่ยาวนะฮะไม่ยาวนะรุ่นเก่านะครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับขออนุญาตนะฮะนี่ จะมีขนาดแบบสั้นๆอย่างนี้นะครับประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณหนึ่งมิลอย่างนี้นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะหนึ่งเซนติเมตรอย่างนี้แต่ภาพพระบรมรูปที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า เห็นไหมครับ จะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าท่านสังเกตได้เลยครับเนี่ยฮะ จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับผมว่าไม้บรรทัดเนี่ย ทำให้ท่านดูอยู่นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับจะมีขนาดที่ยาวกว่าว่างั้นเถอะนะดูอย่างนี้ก็ดูออกนะครับดูอย่างนี้ก็ดูออกนะฮะนี่ดูง่ายๆเลยเห็นไหมครับนะฮะเนี่ยฮะ สังเกตดูง่ายๆนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับก็คือภาพพระบรมรูปนี่จะเป็นเหมือนจมูกนี่โด่งๆนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นใหญ่ๆหน่อยนิดนึง นะครับในส่วนของแว่นเนี่ยฮะขออนุญาตนะครับใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับต้องกราบขออภัยนะครับก็คือแว่นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับแต่ว่าพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้แต่ด้านหลังให้เป็นปีห้าหนึ่งแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับด้านหน้าให้เป็นแบบนี้ด้านหลังให้เป็นปีห้าหนึ่งแค่นี้นะฮะเรารับซื้อให้เลยนะครับ ห้าพัน บาทต่อเหรียญนะครับใครพบเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับสามารถนะครับที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า นะครับส่งภาพคมๆหรือว่าทำคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้เราดูนะครับเรายินดีประเมินราคาให้คุณอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องมีการทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารกับนักสะสมที่ถูกต้องนะครับว่าเหรียญพระเศียรใหญ่ปีห้าหนึ่งมีราคาพระเศียรเล็กไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ